และนี่คือ Osmo Mobile 7P ไม้กันสั่นกิมบอลสำหรับสมาร์ทโฟน รุ่นใหม่ล่าสุดจากทาง DJI ที่ช่วยให้การถ่ายวิดีโอของเราดูเป็นมืออาชีพแบบง่ายๆ ด้วยดีไซน์ใหม่พับเก็บได้ เบา พกพาสะดวก และที่สำคัญใช้งานง่ายสุดๆครับ มาพร้อมระบบกันสั่น 3 แกน ที่ช่วยทำให้ภาพของเราดูนิ่งสุดๆ ไม่ว่าจะวิ่งหรือเดิน ก็ช่วยป้องกันการสั่นไหวได้ครับ และยังมี ActiveTrack 7.0 เทคโนโลยีติดตามที่อัปเกรดแม่นยำขึ้น ไม่ว่าจะถ่ายทำคอนเทนต์แบบไหน การติดตามก็แน่นหนึบไม่พลาดช็อตสำคัญครับ นอกจากนี้ยังรองรับ Hyperlapse ที่ช่วยให้คอนเทนต์ของเราดูมีมิติมากขึ้น โดย Hyperlapse ยังสามารถใช้ร่วมกับ ActiveTrack 7.0 เพื่อให้ Hyperlapse ของเราดูนิ่งและแม่นยำมากยิ่งขึ้นครับ และสิ่งที่สำคัญมาก ๆ นั่นก็คือกล้อง Multifunction Tracking Module ที่ช่วยให้ไม้กันสั่นของเราติดตามวัตถุโดยไม่ต้องผ่านแอป พร้อมทั้งยังมีไฟเสริมในตัวรองรับไมค์ DJI Mic Mini ผ่านกล้อง Multifunction Tracking Module ได้เลยครับ ถ้าหากว่าใครกำลังหาไม้กันสั่นกิมบอลสำหรับมือถือ เพื่อทำคอนเทนต์วิดีโอ ผมคิดว่า DJI Osmo Mobile 7 และ 7P เป็นตัวเลือกที่ดีที่สุดในตอนนี้ครับ สวัสดีครับ พบกับผมนะครับแยมจาก1985 Production นะครับ วันนี้นะครับผมก็จะมาแนะนำนะครับเป็นตัวไม้กันสั่นตัวใหม่ล่าสุดของทาง DJI นะครับ DJI Osmo Mobile 7P ตัวนี้นะครับมีขนาดที่เล็กแต่ว่ามีประสิทธิภาพเนี่ยเกินตัวมากๆ แล้วก็เทคโนโลยีต่างๆนะครับก็ค่อนข้างล้ำสมัยมากๆเลยนะครับสำหรับตัวผมแล้วนะครับก็เคยใช้ไม้กันสั่นของทาง DJI มานะครับก็คือตัวนี้เลยครับ DJI Osmo Mobile 4 ซึ่งผมใช้งานมานานมากแล้วนะครับก็รู้สึกว่าชื่นชอบนะครับคือใช้ได้แบบไม่มีปัญหาอะไรเลยนะครับแต่ว่าขนาดมันเนี่ยก็ค่อนข้างใหญ่นะครับเมื่อเทียบกับ Osmo Mobile 7P ตัวนี้นะครับสิ่งหนึ่งที่ดีมากๆของค่าย DJI นะครับก็คือเขาทำสินค้าออกมาได้ทนมากๆครับอย่างตัวนี้ใช้มา 4 ปีไม่มีปัญหาอะไรเลยนะครับการกันสั่นฟังก์ชันต่างๆก็สามารถใช้งานได้ดีนะครับ เดี๋ยวเรามาที่ตัวพระเอกของเรานะครับก็คือตัว 7P ตัวนี้นะครับเดี๋ยวเราเริ่มจากภายนอกก่อนนะครับสำหรับภายนอกลักษณะสีดำด้านแบบนี้ครับด้ามจับอะไรของมันเนี่ยก็จับได้ถนัดมือนะครับด้านล่างเนี่ยที่สำคัญเลยนะครับก็คือมันเป็นไตรพอดออกแบบดีไซน์ใหม่นะครับก็คือสามารถที่จะเก็บไว้ด้านในได้ นี่แบบนี้ครับ นี่ถ้าอยากจะใช้ครับก็แงะออกมาแล้วก็เปิดได้เลยอย่างนี้ แล้วก็สามารถที่จะเอาไปตั้งวางได้นะครับตัวนี้ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับถือว่าทำออกมาได้ดีนะครับส่วนน้ำหนักเนี่ยครับก็เบานะครับเวลาผมใช้งานเนี่ยก็รู้สึกเหมือนไม่ได้เป็นภาระอะไรเลยแล้วก็จับถนัดมือเลยครับรุ่น 7 นี้นะครับก็ทำออกมาทั้งหมดนะครับเป็น 2 รุ่นนะครับรุ่นแรกเนี่ยครับก็เป็น Osmo Mobile 7 นะครับซึ่งตัวนั้นนะครับก็จะเป็นตัวที่ราคาถูกกว่านะครับส่วนตัว 7P ตัวนี้นะครับก็จะมีฟังก์ชันที่เยอะกว่านะครับอย่างเช่นการยืดในลักษณะแบบนี้ครับ นี่ครับยืดได้แบบนี้ประโยชน์ที่ได้มานะครับก็คือการถ่ายระยะมุมกว้างกว่าเดิมนะครับถ้าสมมุติเรายื่นไปลักษณะแบบนี้เนี่ยครับมันจะยืดได้แบบโอ้โหมองเห็นได้เยอะเลยนะครับแต่ถ้าเป็นรุ่น 7 ธรรมดาเนี่ยครับเขาจะไม่สามารถยืดได้นะครับองศาการรับภาพก็จะน้อยกว่านั่นเองนะครับเราสามารถที่จะพับเก็บได้นะครับตัวแม่เหล็กตรงนี้นะครับก็สามารถที่จะถอดออกมาได้นะครับเราสามารถถือไปถ่าย handheld ได้ในมุมที่ไม่จำเป็นต้องใช้ไม้กันสั่นกิมบอลนะครับก็สามารถใช้ได้เหมือนกันการใช้งานไม่ยากเลยครับเวลาใช้งานก็เสียบเข้าตรงขั้วแม่เหล็กตรงนี้แล้วก็เปิดเครื่องก็สามารถกลับมาใช้ได้แล้วนะครับโดยลักษณะภายนอกเพิ่มเติมนะครับก็คือโครงสร้างเนี่ยทำมาจากวัสดุพลาสติกแข็งแรงและก็ยังมีปุ่มควบคุมด้านหน้านะครับก็จะมีปุ่ม M Mode Button นะครับกด 1 ครั้งเปลี่ยนโหมดกิมบอลและก็ยังมีปุ่ม Trigger นะครับอยู่ด้านหลังมือจับหากกด 1 ครั้งก็เป็นการเปิดปิดโหมดติดตาม Active Track หากกด 2 ครั้ง Reset กิมบอลให้กลับมาอยู่ตรงกลางกด 3 ครั้งหมุนกล้อง 180 องศาสำหรับเซลฟี่หากกดค้างจะเป็นการล็อกมุมกล้องครับและก็ยังมีจอยสติ๊กไว้สำหรับเลื่อนมุมกล้องไปซ้ายขวาบนล่างและก็ยังมีปุ่มด้านข้าง Side Dial เอาไว้ควบคุมหมุนขึ้นลงเพื่อควบคุมโฟกัสหรือซูมในส่วนของพอร์ตเชื่อมต่อก็จะมีพอร์ต USB Type C เอาไว้สำหรับชาร์จกิมบอลชาร์จมือถือระหว่างถ่ายทำสิ่งหนึ่งที่พิเศษมากๆนะครับก็คือส่วนนี้เลยครับเอาไว้สำหรับ tracking นะครับโดยเราเนี่ยไม่จำเป็นต้องเข้าแอปพลิเคชันเพื่อใช้ในโปรแกรม DJI Mimo นะครับเราเนี่ยสามารถที่จะใช้งานผ่านตัวกล้องตัวนี้ได้เลยนะครับมันมีขั้วไฟฟ้านะครับตรงนี้ที่จะเอาไว้เชื่อมต่อกับตัวไม้กันสั่นกิมบอลได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะอธิบายตอนหลังนะครับว่ามันใช้งานยังไง คราวนี้นะครับเรามาในส่วนสำคัญที่สุดของไม้กันสั่นนะครับก็คือระบบกันสั่นครับการกันสั่นของ Osmo Mobile 7P ตัวนี้นะครับเป็น system ใหม่ล่าสุดมาพร้อมกับมอเตอร์กันสั่นแบบ 3 แกนด้วยกันนะครับการกันสั่นส่วนใหญ่แล้วนะครับที่มีประสิทธิภาพเนี่ยก็มาจากการกันสั่นแบบมอเตอร์ 3 แกนแบบนี้นะครับซึ่งผมเอาไปทดลองมาไม่ว่าผมจะเดินหรือวิ่งมันก็สามารถที่จะกันสั่นได้นะครับแต่ว่ามันก็อาจจะมีข้อสังเกตเล็กๆน้อยๆนะครับก็คือถ้าหากว่าเรายืดตัว extension แบบนี้แล้ววิ่งถ่ายมันจะมีการโยกที่มากกว่านะครับด้วยมือเราเองเนี่ยนะครับเวลาเราถ่ายเนี่ยมันจะรู้สึกเหมือนจะสั่นมากกว่านะครับดังนั้นนะครับระมัดระวังในเรื่องของการสั่นไหวหน่อยนะครับเพราะว่ามันจะเซนซิทีฟมากกว่าที่เราจะถ่ายในลักษณะที่ถือแบบนี้นะครับเวลาเราเดินเนี่ยครับมันจะไม่ส่ายไปส่ายมาแบบนี้ก็ค่อนข้างที่จะนิ่งนะครับโดยที่เราเนี่ยมั่นใจได้เลยนะครับว่าคุณภาพภาพที่ได้มาเนี่ยก็จะนิ่งมากๆครับ นอกจากการกันสั่นไหวนะครับโหมดต่างๆของตัว Osmo Mobile 7P ตัวนี้เนี่ยครับก็ถือว่ามีประสิทธิภาพมากๆครับเพราะว่ายังยกในส่วนของฟังก์ชันต่างๆของรุ่นก่อนเอามาใช้งานได้หมดเลยนะครับโดยโหมดพื้นฐานแรกนะครับก็จะมี Follow Mode นะครับซึ่ง Follow Mode เนี่ยเราสามารถที่จะ move กล้องให้เคลื่อนไปทางซ้ายทางขวาขึ้นลงเนี่ยได้ตามใจเรานะครับก็คือตัว follow mode นะครับต่อไปนะครับถ้าอยากให้ได้ประสิทธิภาพความนิ่งมากๆนะครับผมแนะนำเลยนะครับให้ใช้โหมดนี้ครับก็คือโหมด pan นะครับมันจะล็อกไว้นะครับไม่ให้มันขึ้นลงนะครับซึ่งมือถือเนี่ยของเราเนี่ยจะถูก fix ตำแหน่งเอาไว้เลยนะครับว่าไม่ให้กล้องเนี่ยโยกขึ้นหรือโยกลงนะครับทำให้ภาพที่ได้เนี่ยค่อนข้างนิ่งมากๆนะครับผมมักจะใช้โหมดนี้นะครับในการถ่ายทำไม่ว่าจะเป็นกิมบอลตัวใหญ่ที่ใช้กับกล้องเองนะครับหรือว่าจะเป็นกิมบอลที่ใช้กับสมาร์ทโฟนแบบนี้นะครับถ้าหากว่าผมต้องการภาพที่นิ่งมากๆผมมักจะใช้โหมดนี้ครับเป็นหลักเลยนะครับต่อไปนะครับก็จะเป็นโหมดที่เอาไว้สร้างสรรค์มุมมองแปลกใหม่นะครับก็คือโหมด FPV นะครับมันก็เป็นโหมดเอาไว้สำหรับถ่ายในลักษณะเหมือนโยกไปโยกมาประมาณนี้ครับไปได้ทุกที่เลยครับที่เราโยกมือไปมาอย่างนี้ครับและอีกโหมดหนึ่งนะครับซึ่งเป็นโหมดที่ผมคิดว่าหลายๆคนเนี่ยก็เริ่มเอามาใช้งานกันเยอะขึ้นแล้วนะครับก็คือโหมด Spin Shot ก็จะใช้ในลักษณะหมุนอย่างนี้นะครับ เกือบ 360 องศาเลยนะครับ เอาไว้ใช้ถ่ายในลักษณะให้ภาพเนี่ยมันออกมาแบบตื่นเต้นเร้าใจนะครับจะเอามาใส่กับในตอนที่ใช้ Osmo Mobile 4 นะครับตอนนั้นผมก็จะใช้ในลักษณะภาพแบบนี้นะครับเอามาใช้งาน และสิ่งที่สำคัญต่อไปนะครับก็คือระบบติดตามอัจฉริยะครับหรือ Active Track ครับซึ่งรุ่นนี้นะครับเป็น Active Track 7.0 แล้วครับซึ่งเป็น Active Track ที่ใหม่ล่าสุดเช่นเดียวกันครับแล้วก็มีประสิทธิภาพที่สูงขึ้นมากๆครับ Tracking ติดตามวัตถุได้อย่างแน่นหนึบเลยครับซึ่งมันสามารถ Tracking ได้ทุกอย่างเลยนะครับในเมื่อมันมี system ใหม่ล่าสุดแบบนี้นะครับสิ่งที่มันเป็นจุดอ่อนนะครับก็จะถูกแก้ไขไปนะครับมันสามารถ Tracking ได้ดีกว่าเดิมและไม่ว่าจะเป็นการติดตามบุคคลทั้งวิ่งเดินหรือว่าจะเป็นการติดตามพวกสัตว์เลี้ยงนะครับที่มีการเคลื่อนไหวอย่างรวดเร็วนะครับซึ่งมันก็สามารถทำได้แบบเต็มประสิทธิภาพนะครับซึ่งเจ้าตัว Active Track 7.0 เนี่ยครับก็จะทำงานกับแอปพลิเคชันที่ชื่อว่า DJI Mimo นะครับโดยส่วนตัวแล้วนะครับผมคิดว่าเป็นแอปพลิเคชันที่เสถียรที่สุดณเวลานี้แล้วครับ และต่อไปนะครับโหมดในแอปพลิเคชัน DJI Mimo นะครับก็คือโหมด Hyperlapse ครับโหมด Hyperlapse เนี่ยเป็นโหมดที่ใส่มาใน DJI รุ่นก่อนๆมานานแล้วนะครับแต่วันนี้นะครับผมจะเอามา adapt นะครับให้ภาพเนี่ยมีความตื่นเต้นมีความเร้าใจนะครับซึ่งตัวผมเองนะครับก็จะใช้วิธีการทำงานผ่านเจ้าตัว Active 7.0 ตัวนี้เลยครับสามารถใช้งานร่วมกับ Hyperlapse ได้อย่างดีมากๆเลยครับในการทดสอบของผมนะครับผมก็จะเป็นการ tracking ในส่วนของประติมากรรมที่สวนหลวงร.9นะครับซึ่งวิธีการใช้งานร่วมกับแอปพลิเคชัน Mimo ตัวนี้ก็ไม่ยากเลยครับเราก็เปิดแอป DJI Mimo หลังจากนั้นนะครับก็เเลือกโหมด Hyperlapse นะครับตั้งความเร็วและระยะเวลาอันนี้แล้วแต่เพื่อนๆนะครับใครอยากตั้งก็สามารถตั้งได้เลย ส่วนตัวผมแล้วนะครับก็ให้เป็นรูปแบบสำเร็จรูปในแพลตฟอร์มตัวนี้ได้เลยนะครับหลังจากนั้นนะครับผมก็ลากในส่วน tracking ไปในส่วนของประติมากรรมที่นี่นะครับหลังจากที่ผมเลือก tracking แล้วนะครับผมก็จะ record นะครับแล้วก็เดินไปรอบๆนะครับการ track ถือว่าทำได้ดีมากๆเลยครับไม่ว่าผมจะเดินหลุดออกไปนะครับโดยมีการผ่านต้นไม้ที่มาบังในส่วนของ tracking นะครับก็ไม่หลุดไปไหนนะครับทำให้การทำ Hyperlapse ของผมเนี่ยทำได้แบบต่อเนื่องนะครับ แต่ว่ามันก็จะมีจุดหนึ่งนะครับให้ระมัดระวังนะครับเวลาเราถ่ายในลักษณะภาพแบบนี้นะครับสมมุติว่าผมเดินไปเหยียบในหลุมที่มีระนาบที่ต่ำลงไปนะครับภาพมันจะกระตุกนิดนึงนะครับซึ่งอันนี้โทษเจ้าตัว DJI Osmo Mobile 7P ตัวนี้ไม่ได้นะครับเพราะว่าด้วยลักษณะการถือนะครับมันต่างออกไปจากเดิมนะครับยังไงก็ตามนะครับเวลาเราเดินถ่าย Hyperlapse หรือเดินถ่ายทั่วไปก็แล้วแต่โดยใช้เจ้าตัว Osmo Mobile 7P ตัวนี้นะครับก็ให้ระมัดระวังระนาบพวกนี้นะครับ และต่อไปนะครับก็เป็นหนึ่งในฟีเจอร์ที่สร้างความแตกต่างกับไม้กันสั่นทั่วไป แล้วก็เป็นส่วนสำคัญที่จะทำให้ตัว Osmo Mobile 7P ตัวนี้นะครับเป็นตัวเลือกแรกๆของคนที่เป็น Content Creator ที่จำเป็นต้องใช้ไม้กันสั่นกิมบอลสำหรับมือถือแบบนี้นะครับคือ Multifunction Tracking Module นะครับซึ่งเป็นกล้องนะครับเอาไว้ tracking วัตถุนะครับซึ่งตอนนี้นะครับก็ใช้กับคนได้เพียงเท่านั้นนะครับเวลาใช้งานนะครับก็ติดให้เข้ากับตัวแผงวงจรนะครับตัวกล้องเนี่ยก็จะขึ้นเป็นสีแดงนะครับแต่เมื่อไรก็ตามนะครับเมื่อเราเนี่ยกดให้มันติดตามวัตถุมันก็จะกลายเป็นสีเขียวนะครับแล้วก็สามารถใช้งานติดตามได้เลยนะครับซึ่งข้อดีของเจ้าตัวกล้อง AI ตัวนี้นะครับก็คือสามารถใช้การติดตามวัตถุได้โดยไม่ต้องผ่านแอป DJI Mimo ได้เลยนะครับจะใช้งานผ่านกล้องธรรมดาปกติทั่วไปก็ได้ครับซึ่งบางครั้งนะครับผมต้องบอกอย่างนี้ว่าโทรศัพท์มือถือเราเนี่ยอาจจะไปโดนพวกไวรัสต่างๆนะครับทำให้ระบบการทำงานของโทรศัพท์มือถือผ่านแอปพลิเคชันเนี่ยอาจจะมีปัญหาได้นะครับซึ่งเราสามารถใช้งานผ่านเจ้าตัวกล้อง AI ตัวนี้ได้เลยมันสามารถใช้งานแอปพลิเคชันกล้องจากโทรศัพท์มือถือของเราแบบนี้ได้เลยครับและข้อดีอีกอย่างนึงนะครับไม่ว่าเราจะไลฟ์สดไปทางไหนนะครับไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube หรือ TikTok อะไรก็ตามนะครับแอปพลิเคชันสื่อออนไลน์แบบนั้นเนี่ยครับเขาจะให้ใช้ผ่านระบบของตัวแอปพลิเคชันนั้นๆเองเจ้าตัวกล้องโมดูล AI ตัวนี้ก็เลยมีส่วนสำคัญที่จะเอามาใช้งานได้นะครับเพราะว่าสามารถใช้งานได้ทุกแอปพลิเคชันเลยนะครับเวลาเราจะใช้งานหรือสั่งงานมันเนี่ยครับสามารถใช้โหมด Gesture Control ได้นะครับก็คือเราสามารถยกมือแบบนี้นะครับเพื่อให้ Active Track เนี่ยทำงานและสามารถติดตามวัตถุได้นะครับแล้วก็อีกรูปแบบหนึ่งนะครับให้เราเนี่ยชู 2 นิ้วนะครับแบบนี้เพื่อเริ่มบันทึกครับไม่จำเป็นต้องใช้คนอีกคนนึงเพื่อมาช่วยถ่ายเรานะครับซึ่งมันก็ดีนะครับสำหรับคนที่ทำคอนเทนต์คนเดียวนะครับรวมทั้งนะครับมันก็ยังมีในส่วนของไฟ LED เล็กๆนะครับซึ่งเอาไว้สำหรับถ่ายทำในช่วงที่มีแสงน้อยได้นะครับโดยอุณหภูมิแสงนะครับก็จะปรับได้ตั้งแต่ 2,500 ถึง 6,000 เคลวินนะครับตั้งแต่ขาวนะครับไปจนถึงอุณหภูมิแสงแบบส้มๆนะครับและสามารถปรับความสว่างได้ 4 ระดับเลยครับและระบบเสียงไมโครโฟนนะครับสามารถใช้งานร่วมกับไมค์ไร้สาย DJI Mic Mini ผ่านตัวกล้อง Multifunction Tracking Module ตัวนี้ได้เลยนะครับและเจ้าตัวไม้กันสั่นสามารถที่จะชาร์จสมาร์ทโฟนของเราเป็นการแบ่งปันพลังงานนะครับรวมทั้งสามารถใช้งานได้ยาวนานสูงสุดถึง 10 ชั่วโมงด้วยกันต่อการชาร์จ 1 ครั้งนะครับถือว่าใช้งานได้ยาวนานมากๆเลยครับ โอเคครับ เราก็มาสรุปกันนะครับสำหรับ DJI Osmo Mobile 7P ตัวนี้นะครับ ถือว่าเป็นไม้กันสั่นที่ใช้งานได้ง่ายมากๆเลยนะครับ แล้วก็มีฟังก์ชันที่หลากหลายนะครับ ถึงแม้ว่าหลายๆ คนจะบอกว่ากล้องจากโทรศัพท์มือถือเนี่ยมันสามารถกันสั่นได้อย่างมีประสิทธิภาพแล้วนะครับ ไม่จำเป็นต้องพึ่งตัวไม้กันสั่นกิมบอลแบบนี้นะครับ แต่ผมบอกเลยนะครับว่ามันสร้างสรรค์มุมมองได้ ไม่เท่ากับการใช้ไม้กันสั่นลักษณะแบบนี้นะครับ อย่างเช่น เวลาเราถ่ายแบบยืดออกไปนะครับ ซึ่งแน่นอนครับมือเราเนี่ยคงจะไปยืดลักษณะแบบนี้ไม่ได้นะครับ เราต้องเป็นการยืดลักษณะแบบนี้นะครับ แล้วก็รวมถึงถ่ายแบบมุมต่ำนะครับ กดลงไปนะ แล้วก็ถ่ายก็สามารถสร้างมุมมองได้อีกนะครับ การจับถือในลักษณะแบบนี้เนี่ยมันสามารถถือได้นานกว่า แล้วก็สะดวกมากกว่าที่เราจะถือถ่ายแบบอย่างเงี้ย มันก็จะเมื่อยมือมากๆ ก็ถือว่าทำได้ถนัดมากกว่านะครับ และอีกอย่างหนึ่งเนี่ยรุ่นนี้นะครับก็เป็นรุ่นที่ส่วนตัวผมเองเนี่ยค่อนข้างเซอร์ไพรส์นะครับว่ามันจะมีการพัฒนาอะไรขึ้นไปอีก ในเมื่อทุกอย่างเนี่ยจัดเต็มมาในรุ่นก่อนๆมาหมดแล้วนะครับ อย่างเช่นกล้อง AI ตัวนี้นะครับจะสามารถติดตามวัตถุให้ผมโดยที่ผมเนี่ยไม่จำเป็นต้องเข้าผ่านแอป ไม่จำเป็นต้องมองกล้องในสมาร์ทโฟนได้เลยนะครับก็คือถือถ่ายแบบนี้แล้วก็วิ่งหรือว่าจะเดินก็แล้วแต่สามารถทำได้เลยนะครับซึ่งก็ช่วยทำให้ผมเนี่ยทำงานได้สะดวกสบายมากยิ่งขึ้นนะครับสำหรับคนที่ทำงานจริงจังเนี่ยผมก็แนะนำเลยนะครับสำหรับเจ้าตัว 7P ตัวนี้ถือว่าเป็นตัวเลือกที่ผมคิดว่ามันคุ้มค่ามากๆครับ สำหรับราคา DJI Osmo Mobile 7 เนี่ยครับราคาจะอยู่ที่ 2,560 บาท และสำหรับตัว DJI Osmo Mobile 7P ตัวนี้ราคาจะอยู่ที่ 4,380 บาทครับ ทั้ง 2 ตัวนี้นะครับเป็นราคาประกันศูนย์ สามารถสั่งซื้อได้แล้วที่ BIGCamera ศูนย์รวมโดรนและสินค้า DJI อย่างครบครัน ที่มีร้านค้าตัวแทนจำหน่ายและบริการหลังการขายที่ครอบคลุมมากที่สุดในไทย และ Piccasus ผู้นำเข้าและจัดจำหน่าย DJI อย่างเป็นทางการในประเทศไทย ถ้าหากถามว่าทั้ง 2 รุ่นนี้เหมาะกับใครบ้างนะครับสำหรับ Osmo Mobile 7 ก็เหมาะกับทั่วไปนะครับที่อยากจะได้ไม้กันสั่นกิมบอลเอาไว้ใช้งานสัก 1 ตัวนะครับซึ่งเจ้าตัว 7 ธรรมดาเนี่ยครับก็จะไม่มีกล้อง AI ตัวนี้ แต่ว่าก็สามารถใช้งานแอปพลิเคชัน DJI Mimo ได้เลยครับและอีกอย่างนะครับก็คือมันจะไม่สามารถที่จะยืดได้แบบนี้นะครับสำหรับเจ้าตัว 7 เวลาถ่ายมุมมองก็อาจจะไม่เท่ากับเจ้าตัว 7P ตัวนี้นะครับแต่ฟังก์ชันต่างๆเนี่ยใช้งานได้เหมือนกันเลย ส่วน Osmo Mobile 7P ตัวนี้นะครับเป็นไม้กันสั่นที่ครบเครื่องมากๆนะครับสามารถที่เอาไปใช้งานแล้วผมคิดว่ามันทนทานมากๆครับเพราะว่าที่ผมกล้าพูดแบบนี้นะครับเพราะว่าผมเนี่ยใช้งานจริงมาแล้วนะครับซึ่งเป็นเจ้าตัวนี้ครับ Osmo Mobile 4 ใช้งานมา 4 ปีแล้วครับ ยังไม่มีปัญหาอะไรเลยครับ ใช้งานได้เหมือนเดิม กันสั่นใช้ได้ปกตินะครับ ใส่กับสมาร์ทโฟนตัวไหนก็สามารถใช้งานได้ครับทำให้คิดได้เลยนะครับว่ามันเป็นการลงทุนที่คุ้มค่าใช้งานได้นานแน่นอนครับ และใครนะครับที่ยังไม่ได้กดติดตาม 1985 Production นะครับก็สามารถกดติดตามได้เลยนะครับ ช่องของผมนะครับก็จะมาแชร์ประสบการณ์เกี่ยวกับการถ่ายทำภาพนิ่ง วิดีโอ รวมถึงรีวิว gadget อุปกรณ์กล้องต่างๆด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ